สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง ก่อนอื่นสาวญ้อก็ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสาวญ้อนะจ๊ะ สาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> พี่น้องสาวญ้อสิชวนมากินหมากแอปเปิลจ้ามื้อนี้สาวญ้อเฮ็ดพริกเกลือมานำพริกเกลือ <laughs> เฮ็ดคืออันตอนสาวญ้อตอนน้อยๆสาวญ้อเฮ็ดไปกินโรงเรียนเนาะจ้ะ ตำพริกแดงเกลือผงชูรสน้ำตาล <laughs> นี่จ้ะพี่น้องต้นมะแอปเปิลเก่าที่สาวญ้อเคยพามาเก็บนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวสาวญ้อกลับกล้องให้เบิ่งเนาะจ้ะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้องครับ เดี๋ยวสาวญ้อสิกิน เด็ดมากินเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเก็บหมากแอปเปิลแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ สิตั้งกล้องมองใดเนาะบาดนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> ตั้งกล้องกินหมากแอปเปิลนำกันกับสาวญ้อพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวสาวญ้อไปเก็บหมากแอปเปิลแป๊บนึงจ้ะ <laughs> ได้มาแล้วจ้ะพี่น้องหมากแอปเปิล <laughs> เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ถุงกระโปรงไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> ตอนสมัยเรียนสาวญ้อเก็บหมากแอปเปิลกินแบบโอ้บ่แม่นหมากแอปเปิลกินนั่น มักม่วงมักหยังอัน เวลาไปโรงเรียนนะจ๊ะพี่น้องสาวญ้อก็สิใส่กระโปรงนักเรียนแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> คือท้อสมัยตอนนักเรียน แม่นหมากแอปเปิลเว้าผิดพี่น้องมักม่วง หมากแอปเปิลอยู่บ้านหาบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแต่แอปเปิลหลายติดจ้ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ได้กินแต่แอปเปิลป่า พี่น้องสาวญ้อน้ำลายแตกจ้ะ อืม แซ่บปะเนี่ยจ้ะพี่น้อง มีคนย่างมานำ ส้ม พี่น้อง เก็บมาจากต้นเลย เปรี้ยวกำลังดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง แซ่บขนาด อืม หันชาติอยู่บ่จ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ตอนสมัยน้อยๆไปโรงเรียนบ่มีอันผลไม้กินเจ้าเนาะก็เอาใบมักส้มหมอพี่น้องคงแก้อยู่บ่ใบมากมันอย่างนั้นเปรี้ยวๆบ่แม่นมักส้มหมอพี่น้องใบไม่อย่างพูดทางโรงเรียนมันที่เป็นใบเป็นเสียไม้ดอกพี่น้องเปรี้ยวเปรี้ยวเจ้ายกให้น้ำจิ้มไปนี่แหละเอามาคั้นนะพี่น้องแซ่บขนาดฮักลืมซื้อแล้วจากใบอย่างบุบ่แม่นใบมักส้มหมอดอกพี่น้องขอโทษขออภัยจำชื่อบ่ได้จ้ะอืมพี่น้องกินแบบเก็บมาจากต้นได้ฟิวนะพี่น้องกรอบจ้ะไม่ต้องล้างเลยพี่น้องเก็บมาจากต้นจากธรรมชาติเลย <laughs> กอเนี่ยที่สาวน้องกินพี่น้องกออื่นกันกินบ่ถึกปากจ้ะกอนี้กินถึกปากจ้ะอือหือพี่น้องกรอบกรุบๆอืมใส่ถุงกระโปรงเลยจ้ะพี่น้องแต่เจ้าปั่นจักรยานมาก็เจ้าคงที่สงสัยเจ้าย้อยนะอืมอืมแซ่บถูกใจขนาดจ้ะอืมเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังพี่น้องยานแต่มันก็บ่เป็นตาย่านหรอกจ้ะเจ้าน้องกันเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอาละพี่น้องเผ็ดแล้วจ้ะโอ้ยเผ็ดแล้ว <laughs> จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวย้อก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มเหลืออยู่ เดี๋ยวไว้กินรอบหน้าจ้ะ เผ็ดจ้ะพี่น้อง สิไปซอกกินน้ำก่อน ขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย